ในผืนป่าทางเขตภาคเหนือสมัยก่อน ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์อยู่มีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านหรือแม้แต่คนที่เป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงกันได้หายตัวไปในผืนป่าอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์โดยที่ไม่เคยมีใครได้พบเห็นร่องรอยใดๆเลยแม้แต่อย่างเดียว ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่หายตัวไปเรื่องราวมันได้เกิดขึ้นแล้วก็เลือนหายไปทุกครั้งเหมือนกันหมดเพราะไม่สามารถจะทำอะไรได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุชาวบ้านก็เลยต้องใช้ชีวิตกันอย่างปกติโดยที่ต้องมีการเพิ่มความระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น เพราะว่าเป็นเพียงสิ่งเดียวที่จะทำได้พรานถมแกก็เหมือนกับพรานคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านในแถบนั้นที่ในเวลานั้นก็ยังคงเข้าป่าไปล่าสัตว์เหมือนเช่นเดิมท่ามกลางเหตุการณ์ที่มีคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเดือนละสามรายบ้างสี่รายบ้างไม่เคยว่างเว้นโดยความที่ผืนป่ามีความกว้างใหญ่ไพศาลบวกกับแนวขุนเขาที่ทอดยาวติดติดกันหลายลูกสัตว์ป่าดุร้ายก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยเช่นกัน แต่ยังไงก็น่าจะมีร่องรอยอะไรให้เห็นบ้างแต่นั่นมันกลับไม่มีเลย จึงไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ว่าบริเวณไหนจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็เลยไม่มีใครสามารถที่จะหยุดเหตุการณ์นั้นได้ ก็เลยต้องยังมีคนหายตัวไปเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง พรานถมแกเป็นพรานมาตั้งแต่ในสมัยหนุ่มๆจวบจนอายุห้าสิบกว่าก็ไม่เคยพบเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน หากว่าจะมีใครถูกสัตว์ป่าฆ่าตาย ยังไงก็จะต้องเหลือร่องรอยเอาไว้ให้เห็นบ้าง เรื่องการตายมีเกิดขึ้นบ้างเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้ชีวิตคนตายก็ตายไปคนอยู่ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป และแกก็ไม่เคยเข้าป่าไปล่าสัตว์รวมกับพรานคนอื่นๆมาเกือบยี่สิบปีเข้าไปแล้ว แต่ก็ไม่เคยพลาดพลั้งบาดเจ็บจากอะไรแม้แต่น้อยเพราะว่าแกก็ไม่เคยประมาทนั่นเอง ทุกอย่างก็ทำตามพิธีทุกขั้นตอนที่เหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่า ตามที่พ่อและปู่สั่งสอนกันต่อๆมา และพรานทุกคนก็จะต้องปฏิบัติเหมือนๆกันหมด เมื่อเหยียบย่างเข้าผืนป่าไปแล้ว แกก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรที่จะรีบตามหาร่องรอยหรือรีบล่าสัตว์ให้ได้ตามที่ต้องการเพราะตั้งแต่ที่แกเป็นพรานมาย่อมรู้ว่าทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ก็เลยต้องใช้เวลาอยู่ในผืนป่ามากหน่อยอาจจะสองวันสามวันบ้างตามแต่โอกาสและก็ไม่ได้ลำบากกับการกินการนอนอะไรกับคนที่อยู่ตามป่าตามเขานั้นเป็นเรื่องปกติและยิ่งเป็นพรานด้วยแล้วการกินอยู่นั้นง่ายมาก ในครั้งนั้นที่แกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ผ่านค่ำคืนแรกไปแบบไม่ได้ยิงสัตว์แม้แต่ตัวเดียวเพราะสภาพผืนป่าฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจมากนัก แต่ก็โชคดีที่ตกลงมาไม่นานก็หยุดก็เลยใช้เวลาช่วงกลางวันพักเอาแรงจนงีบหลับไป มารู้สึกตัวเอาก็ช่วงบ่ายๆเพราะว่าเริ่มจะมีลมพัดมาอย่างรุนแรง ทั้งต้นไม้ที่แกมัดห่างอยู่และที่อยู่ใกล้เคียงกัน ไหวเอ็นไปมาจากแรงลมท้องฟ้าก็มืดครึ้มไม่ต้องบอกว่าต่อไปฝนต้องมาแน่ขืนอยู่บนนั่งห้างรอฝนตกอีกคืนคงได้หนาวตายเป็นไข้ป่าเป็นแน่แกจึงได้ตัดสินใจปีนลงมาจากนั่งห้างเดินสุ่มสี่สุ่มห้าหาที่หลบฝนไปทั่วเข้าไปตามชายเขาที่อาจจะมีชะง่อนหินหรือไม่ก็โพรงหรือไม่ก็ถ้ำที่พอจะหลบสายฝนความเปียกชื้นและความเหน็บหนาวได้ก่อนที่ความมืดจะมาเยือนพอดูท่าแล้วฝนต้องมาแน่ๆ แกก็รีบเร่งฝีเท้ามองหาไปจนทั่วเพราะป่าแถบนั้นแกก็ไม่ค่อยคุ้นเคยมากนัก ด้วยความที่ชอบเปลี่ยนแหล่งล่าสัตว์ไปเรื่อยๆในขณะที่กำลังสอดสายสายตาหาที่หลบอยู่นั้น ก็เหมือนว่าจะเห็นคนวิ่งผ่านไปแวบๆเลยไปทางไหล่เขาอีกด้าน แถมยังหันมามองก่อนที่จะเลยหายไปอีกด้วยก็เลยทำให้พรานถมแกตัดสินใจวิ่งตามไปแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะที่เห็นนั่นก็เป็นคนและคงจะเป็นพรานเหมือนกันด้วยแต่แกวิ่งตามไปไม่ทันไม่รู้ว่าคนผู้นั้นวิ่งหายไปทางไหนแล้วแต่พอเดินเลยไปไม่ไกลมากนักก็เห็นถ้ำเข้าจนได้ก็เลยรีบตรงดิ่งเข้าไปด้านในทันทีที่พอจะพ้นจากสายลมและฝนได้ แต่ก็ไม่เห็นคนที่หายเข้ามาก่อนแต่อย่างใด แต่แกยังไม่ได้สนใจเรื่องคนมากนัก รีบหาเศษไม้ท่อนไม้เข้าไปกองไว้เตรียมไว้ก่อไฟซะก่อน ที่สายฝนและความมืดจะมาเยือน จนคิดว่าเพียงพอจะให้ความสว่างและอบอุ่นได้จนถึงเช้าเพราะว่าบริเวณใกล้ๆกันยังมีกองฟืนเก่าๆกองอยู่ด้วยสามารถที่จะมีกองไฟก่อได้ถึงสองวันเลยทีเดียว ท่าทางคงจะเคยมีคนเข้ามาหลบอยู่ในถ้ำนี้ก่อนแล้วเมื่อทุกอย่างจัดเตรียมเรียบร้อยก็นั่งพักก่อกองไฟขึ้นตรงจุดที่เหมือนมีกองไฟเก่าอยู่แล้วจนฟ้าเริ่มมืดสนิทฝนก็เทลงมาอย่างหนักทั้งๆที่ก็ไม่ใช่หน้าของมันโดยซ้ำเมื่อกองไฟสว่างขึ้นก็พบว่าด้านในถ้ำมีทางเข้าไปอีกแต่แกก็ไม่ได้ใส่ใจจะเข้าไปสำรวจเพราะว่าอาจจะมีสัตว์ร้ายหลบซ่อนอยู่ด้วย กองไฟจะช่วยไม่ให้สัตว์ร้ายเข้ามากล้ำกลายได้ ไม่สนใจคนที่หายไปก่อนหน้าจะเป็นอะไรเพราะแกไม่เคยประมาทและไว้ใจใครทั้งสิ้นฟืนท่อนใหญ่ท่อนเล็กที่เตรียมและมีอยู่ก่อนแล้วไม่มีทางที่จะมอดดับจนเกิดมีอันตรายตามมาได้จากการสังเกตกองไฟก็คงจะมีคนเคยเข้ามาหลบอยู่ที่นั่นหลายครั้งแล้วระหว่างนั้นแกก็ได้ทำพิธีลงอาคมป้องกันภัยไว้จนรอบด้านเพราะแกไม่เคยมาหลบอยู่ในถ้ำหรือว่าที่ต่ำๆแบบนั้นมาก่อนอาจจะถูกสัตว์ป่าหรือไม่ก็สัตว์ร้ายบุกเข้ามาทำร้ายเอาได้แม้ว่าจะมีกองไฟอยู่ก็ตามโดยความรอบคอบเสร็จเรียบร้อยก็ลุกขึ้นเดินสำรวจโดยใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในความมืดจนไปเห็นกับเศษกองกระดูกและหัวกะโหลกของมนุษย์เข้าที่กองอยู่ด้านหลังก้อนหินก้อนใหญ่ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำจึงได้เอาไฟฉายส่องดูเพื่อให้แน่ใจ ก็พบว่านั่นมันเป็นโครงกระดูกกับหัวกะโหลกของมนุษย์จริงๆรวมทั้งของซากสัตว์อีกหลายชนิดที่เป็นกองใหญ่ละเกะละกะเข้าไปถึงด้านในถ้ำก็พอจะเดาออกว่าถ้ำนั้นคงจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว รีบเดินถอยออกมาที่กองไฟเพื่อความปลอดภัย เพราะไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่คิดเอาไว้ในใจก็คงจะไม่พ้นเสือที่มันสามารถจะลากเอาเหยื่อมาจากที่ไหนก็ได้เข้ามากินในถิ่นที่อยู่ของมันหรือไม่ก็ผู้คนที่เคยเข้ามาหลบอยู่ในถ้ำนั้นตามร่องรอยเศษซากกองไฟที่เห็นและผู้คนที่หายไปทั้งหมดก็คงจะมาอยู่ที่นี่นั่นเอง จะโดยวิธีใดก็สุดจะคาดเดา แต่ก็แปลกใจตรงที่ไม่เคยมีใครพบเห็นร่องรอยใดๆแม้แต่รอยเท้าหรือว่ารอยลากเอาเหยื่อเข้ามาช่วงเวลานั้นแกคิดในใจว่าคงจะหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ด้านนอกที่มีทั้งลมและฝนที่รุนแรง ที่ปลอดภัยก็คือต้องระวังตัวและอยู่ไกลกองไฟให้มากที่สุดไม่มีทางที่มันจะเข้ามาถึงตัวได้แน่แกจึงได้สุมกองไฟเพิ่มความแรงเข้าไปอีกหากฝนไม่หยุดก็จะฝ่าสายฝนออกไปให้ได้เมื่อฟ้าสว่างคงจะไม่เจอกับสัตว์ร้ายกลางทางเป็นแน่แกก็ได้ล้วงเอากระสุนทั้งหมดที่อยู่ในย่ามออกมาไล่อาคมกำกับลงไปอีกครั้งไม่ว่าบทอะไรก็ท่องบนพ่นใส่เข้าไปจนหมดผ่านช่วงค่ำไปจนถึงเกือบเที่ยงคืนสายฝนสายลมก็เริ่มจะเบาบางลงบ้างแล้วโดยความที่แกตื่นตัวตลอดเวลาจู่ๆก็สะดุ้งเมื่อมีเสียงร้องดังลั่นออกมาจากภายในถ้ำ เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือเหมือนว่าจะมีเหตุร้ายหรือไม่ก็มีอาการเจ็บปวดของผู้ที่อยู่ด้านใน น่าจะเกิดขึ้นกับพรานคนที่เห็นเมื่อช่วงบ่ายแต่ก็แปลกใจแทนที่เห็นแสงไฟก็น่าจะออกมาหากันบ้าง ทั้งที่ก็เห็นกันอยู่แล้วเมื่อช่วงบ่ายก่อนที่จะเข้ามา เสียงนั่นมันดังอยู่แบบนั้นเป็นนานสองนาน จนเมื่อเห็นว่าพรานถมแกไม่เข้าไปช่วยแน่เพราะแกไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น อีกทั้งยังคิดว่าเข้าไปแล้วจะช่วยได้หรือไม่ก็ไม่รู้แถมตัวเองอาจจะซวยเข้าไปด้วยแกก็เลยไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นอะไรก็ตามจะว่าแกเป็นคนใจดำหรืออะไรไม่มีใครรู้มากไปกว่าตัวของแกเองจนสุดท้ายเสียงร้องคำควรก็เริ่มจะดังออกมา จนมีร่างของคนที่แกเห็นเมื่อช่วงบ่ายค่อยๆคลานออกมาด้วยสภาพที่เลือดแดงฉานท่วมร่างปากก็ยังล่ำร้องขอความช่วยเหลือไม่หยุดทำเอาพรานถมรู้สึกตกใจไปครู่หนึ่งกับสภาพที่เห็น ก่อนจะลุกพรวดขึ้นระวังตัวแต่ก็ไม่กล้าจะเข้าไปช่วยในมือของแกก็ยังคงกำปืนไว้แน่นมองเข้าไปในถ้ำก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรตามออกมา ผิดวิสัยของสัตว์ร้าย ที่ไม่น่าจะปล่อยให้เหยื่อหนีรอดออกมาได้ง่ายๆ ไหวพริบของพรานถมเองก็ใช่ย่อยแกสังเกตเห็นที่ร่างของพรานคนที่คลานออกมานั่น แม้ว่าจะมีเลือดแดงเถือกไปทั้งร่างแต่กลับไม่พบว่ามีบาดแผลแม้แต่น้อยคลานออกมาจากถ้ำได้ถึงเพียงนี้แต่ไม่ยอมเข้ามาในเขตอาคมที่แกได้วางเอาไว้ กลับทำท่าสะดุ้งไม่ยอมเข้ามาอีก แกจึงได้ยกปืนสับไกโป้งเสียงดังสนั่น แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะคิดว่าคนที่อยู่เบื้องหน้านั่นคงจะไม่ประสงค์ดีแน่เพราะว่าอาคมที่แกได้วางเอาไว้ป้องกันแต่สิ่งชั่วร้ายเท่านั้นเมื่อเสียงปืนของแกระเบิดขึ้น กระสุนก็พุ่งเฉี่ยวเข้าไปที่ลำคอด้านข้างซ้าย จนร่างนั้นสะดุ้งเฮือกขึ้น แหกปากร้องคำรามลั่นผิดกับเสียงที่ร้องขอความช่วยเหลือเมื่อครู่แต่เสียงที่แหกปากเมื่อครู่มันเป็นเสียงของเสือชัดๆก่อนที่ร่างของเหยื่อกระสุนปืนจะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรเข้าจริงๆ ทำเอาพรานถมตกใจไม่น้อยแต่ก็ไม่ยอมเสียสติให้ตกเป็นเหยื่อให้กับมัน ได้ง่ายๆเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆของมันแน่แกกระชากลำกล้องแล้วก็สับไกยิงออกไปอีกนัด ร่างเสือสมิงที่ยืนจังก้าท้าทายลูกปืน ด้วยเสียงร้องคำรามลั่นแสดงอาการโกรธแค้นที่ถูกยิงเข้าไปก่อนกระสุนนัดที่สองก็พุ่งเข้าไปเจาะที่กลางแสกหน้าของมันอย่างแม่นยำด้วยอาคมและความแรงของกระสุนที่พุ่งฝังเข้าไปในหัว ทำให้เสือสมิงตัวนั้นทรุดหวบลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้น ไม่นานนักก็ขาดใจตายสนิทแม้ว่าจะถูกกระสุนปืนเข้าไปนัดแรกก่อนแล้วก็ไม่ยอมที่จะหนีตายไปด้วยการไว้ลายชาติเสือ ที่ยอมแม้ว่าตัวจะตายอยู่เบื้องหน้าของศัตรูถึงแม้ว่ามันจะรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ก็ตาม เสียงปืนที่ดังสนั่นทำให้เพดานถ้ำเกิดความสั่นสะเทือนจนมีเศษหินตกลงมาบ้างแต่ไม่มากมาย พอได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่ครอบครองถ้ำที่ไม่รู้ว่ามันมาอาศัยอยู่เนิ่นนานมากแค่ไหนแล้วจนมีการตายเกิดขึ้นมากมายกับผู้คนและสัตว์ป่าด้วยกัน ต่อมาจึงได้นำเอาข่าวออกไปบอกชาวบ้าน ให้พากันเข้ามานำเอาเศษซากโครงกระดูกพวกนั้น ออกไปบำเพ็ญกุศลร่วมกันทั้งหมดเพราะไม่สามารถแยกออกว่าใครเป็นใครบ้าง เรื่องราวจึงได้สงบลงนับตั้งแต่นั้นมา และมีพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ป่ารู้จักกับถ้ำแห่งนั้นกันเป็นอย่างดีในชื่อที่เรียกกันติดปากว่าถ้ำหัวกะโหลกช่วงหลังๆไม่มีใครกล้าเข้าไปหลบแดดหลบฝนอีกเลยเพราะนอกจากจะเคยมีเรื่องของเสือสมิงที่พรานถมฆ่าตายไปแล้วก็ยังมีความเฮี้ยนของผู้คนที่ตายเกิดขึ้นตามมาด้วยกลายเป็นถ้ำผีดุไปในที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป